สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม PTRN Channel ตามรอยวิถีหาอยู่หากินแบบบ้านๆ สืบสานวัฒนธรรม แนะนำแหล่งท่องเที่ยว นี่คือคอนเซ็ปต์ของช่อง PTRN Channel วันนี้เราพาทุกคนมาเปิดคลิปอยู่ในป่าหาอยู่หากิน ก็ฝากทุกคนติดตามให้กำลังใจกับทีมงาน แล้วก็ให้กำลังใจทางผมด้วยนะครับผม ใครจะมาเป็นพี่น้องกันเนาะ ก็ฝากกดซับสไครบ์หรือว่ากดติดตามเนาะ ให้กำลังใจกันเนาะ ก็วันนี้ก็ติดตามกันว่าผมจะพาทุกคนมาหาอยู่หากินแบบไหนเนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่ในป่าเนาะ เรามาเปิดคลิปกันอยู่ในป่าข้างลำห้วย ตรงนี้จะเป็นลำห้วยเนาะ ที่เรามาอยู่ลำห้วย ข้างลำห้วย เพราะว่าคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาหากินกับลำห้วยเนาะ หาปูหาปลาเนาะ ก็มี เผื่อใครมีเปลมาแนะนำเนาะทุกคน เปลมาแนะนำ เผื่อใครที่นอนเปลปวดหลังอะไรเงี้ย เมื่อก่อนผมเนี่ยเป็นคนไม่ชอบนอนเปลเลยเนาะ เพราะว่านอนเปลแล้วมันปวดหลัง ก็เลยไม่ค่อยชอบนอนเปลเนาะ แล้วก็พอมามีพี่คนหนึ่งเนาะ แนะนำมาเนาะว่า เออ การนอนเปลเนี่ย เวลาปวดหลังเนี่ย ก็เลยแนะนำให้ซื้อเปลอย่างนี้นะ ต้องซื้อ คือการใช้การนอนเปลในป่าเนี่ย บางคนเนี่ยก็นอนได้เนาะ มันขึ้นอยู่กับสรีระร่างกายของแต่ละคนเนาะ คือบางคนก็นอนไม่หลับมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะ บางคนก็ปวดหลังมั่งอะไรนะ สาเหตุหลักๆ ของนอนเปลปวดหลัง ก็มาจากว่าเปลเรามีขนาดเล็กเกินไปเนาะ เปลเรามีขนาดเล็กเกินไป บางคนตัวสูงมานอนเปลสั้นเนี่ย มันเลยทำให้การนอน การจัดสัดส่วนของร่างกายในการนอนเนี่ย มันไม่อะไร ไม่คลาย ไม่ผ่อนคลายเนาะ เลยทำให้ปวดหลังเนาะ วันนี้ก็เลย พอผมสั่งเปลอันนี้มาเนี่ย ที่ผมนอนอยู่เนี่ย เห็นไหม มานอนปุ๊บ ไม่ปวดหลังเลย นอนสบายมากเนาะ แล้วก็ความยาวก็ยาวมาก การนอนด้านยาว ตามแนวยาวของเปล แล้วก็แนวขวางของเปลเนี่ย โอ้โห สบายมากเลย แล้วก็เป็นผ้าที่เบา แล้วก็เก็บง่ายเนาะ ก็เขาจะมีสายแล้วก็เปลแยกส่วนกันเลยเนาะ ให้เรามาเนาะ สำเร็จเลยเนาะ ก็นี่เห็นไหม ก็ในส่วนหัวเนาะ ก็เอามือเหยียดไปเนาะ ก็ยังเหลือเยอะเลยนะ ความยาวน่าจะมีมากกว่าประมาณ 3 เมตรเนาะ ความยาวของเปลเนาะ กว้างน่าจะประมาณ 2 เมตร 2 เมตร 40 เนาะ 2 เมตร 40 แล้วก็นอนสบายๆ เลย แล้วก็เบาแล้วเก็บง่ายเนาะ สายเขาจะแถมมาให้ คือสายก็ยาว น่าจะยาว สายน่าจะประมาณ 2 เมตรอะ คือต้นไม้ในป่า หรือว่าพื้นที่ที่เราจะไปนอนอะ ถึงต้นไม้ที่เราจะแขวนเปลมีระยะยาวขนาดไหน เราก็สามารถที่จะแขวนได้ เพราะว่ามันมีหู มันมีหูปรับระดับให้เราด้วย ทุกคนสังเกตไหม มันจะมีห่วงเห็นไหม ให้เราย้ายห่วงได้ ถ้าเกิดต่ำไปก็ย้ายห่วงได้ นี่ทุกคนเห็นไหม ย้ายห่วงได้ จะเป็นรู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 เห็นไหม นี่นี่ จะเป็นรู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 เห็นไหม นี่ เขาจะแถมเชือกให้เราสองเส้นเลยทั้งหัวท้ายเลยเนาะ อันนี้ส่วนหัวเนาะ ก็เราเหยียดขาไป นี่ พอเหยียดขาไปมันก็จะมีระยะให้อีกเยอะเลยเห็นไหม ก็จะมีห่วงให้เห็นไหม มีห่วงให้แล้วก็มีสายยาวๆ ให้เลย ก็มีหูปรับระดับให้ ก็เหมือนส่วนทางหัวเนาะ ปรับระดับให้ก็นอนสบายมาก บรรยากาศดีดีครับผม นี่ ในป่าในเขาตามรอยวิถี ฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยเนาะ ก็สำหรับใครจะซื้อเปลแบบนี้เนาะ ก็ฝาก ไม่ได้ฝากเนาะ ก็คือไปดูเองเลยเนาะ ในเพจ Shopee หาซื้อเองเลยเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบนอนก็แนะนำให้ซื้อแบบมี เขาเรียกอะไร มีมุ้งติดตัวเลยจะสะดวกกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะสั่งอีกอันหนึ่งที่มีมุ้งติดตัวเลยเนาะ กางแล้วมันจะมีมุ้ง มันจะมีมุ้งอยู่ในตัวเลยเนาะ ก็เดี๋ยวถ้าสั่งซื้อมาก็เดี๋ยวก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนดู ก็เวลานอนป่าก็กางฟลายชีทนะ กันเรียกอะไร กันน้ำค้าง กันพวกเศษไม้ กันมด กันพวกลูกไม้อะไรหล่นมาใส่เราเวลาตอนกลางคืน ก็สายแคมป์ สายนอนป่าก็ทุกคนก็คงจะมีกันหมดแล้วเนาะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ประสบการณ์ก็แนะนำกันไปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม ฝากติดตามคลิปต่อๆ ไปด้วยนะว่าเราจะทำอะไรนะครับผม คลิปนี้ก็คงประมาณนี้ ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผม